ขอต้อนรับกลับสู่ช่อง Next Gear Review แหล่งรวมทุกเรื่องเกี่ยวกับยานยนต์ที่คุณห้ามพลาด เราจะพาคุณไปดูรถรุ่นใหม่ล่าสุด ฉลาดล้ำและน่าตื่นเต้นที่สุดบนท้องถนน และถ้าคุณชอบรถที่ล้ำสมัยแต่ราคาเข้าถึงได้ วันนี้คุณจะต้องชอบสิ่งที่เรากำลังพูดถึง BYD Seagull ปี 2025 มาแล้วแอร์ละมันกำลังสร้างความฮือฮาในวงการรถยนต์ไฟฟ้า รถแฮชแบ็กขนาดกระทัดรัดคันนี้อาจจะดูเล็ก แต่สิ่งที่มันมีให้เกินตัวไปมาก ที่สำคัญคือมันมีราคาที่เอื้อมถึงได้จริง รุ่นเริ่มต้นมีราคาไม่ถึง 400,000 บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่าแบบเหลือเชื่อ เริ่มกันที่ดีไซน์ BYD Seagull มาพร้อมลุคที่ทันสมัยดูสดใสและเท่กว่ารถเล็กทั่วไปไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบตัวถังมีเส้นสายที่ดูโฉบเฉี่ยว และยังมีหลังคาลอยที่เพิ่มความหรูหราอีกระดับ มันดูเหมือนรถจากอนาคตแต่กลับตอบโจทย์ชีวิตจริงได้อย่างดีเยี่ยม เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารจะพบกับความเรียบง่ายแต่ทันสมัย แดชบอร์ดดูสะอาดตาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 10.1 นิ้วที่หมุนได้มาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบและยังมีฟังก์ชันเสริมเช่นไฟ ambient และแท่นชาร์จไร้สายในบางรุ่นแม้จะเป็นรถเล็กแต่ภายในกลับรู้สึกโปร่งโล่งโดยเฉพาะที่นั่งด้านหน้าส่วนเบาะหลังก็ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน สำหรับขุมพลัง Seagull ใช้แบตเตอรี่ Blade Battery ที่ BYD พัฒนาขึ้นเองมีให้เลือก 2 ขนาดคือ 30 กิโลวัตต์ชั่วโมงที่วิ่งได้ประมาณ 305 กิโลเมตร และ 38 กิโลวัตต์ชั่วโมงที่วิ่งได้ประมาณ 405 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน CLTC แม้ระยะจริงอาจน้อยกว่านี้เล็กน้อย แต่ก็เพียงพอสำหรับการขับขี่ในเมืองหรือระยะทางกลางๆมอเตอร์ไฟฟ้ารุ่นเล็กให้กำลัง 75 แรงม้าส่วนรุ่นท็อปให้ถึง 100 แรงม้าอาจไม่เร็วแรงระดับสปอร์ตแต่ก็ขับขี่สนุกและคล่องตัวแน่นอน โดยเฉพาะในเมืองที่รถติด การชาร์จไฟก็รวดเร็วรองรับชาร์จเร็วจาก 30% ถึง 80% ได้ภายในประมาณ 30 นาทีพอๆกับเวลาที่คุณใช้ดื่มกาแฟสักแก้ว และด้วยแพลตฟอร์ม e-Platform 3.0 ของ BYD ทำให้รถมีการกระจายน้ำหนักดีปลอดภัยและประหยัดพลังงาน จุดเด่นสุดของ Seagull คือราคารุ่นเริ่มต้นในจีนอยู่ที่ราว 400,000 บาททำให้มันไม่ได้แข่งแค่กับรถไฟฟ้า แต่แข่งกับรถน้ำมันเลยด้วยและ BYD ยังมีแผนจะส่งออกไปยุโรปละตินอเมริกาและอาจรวมถึงอาเซียนด้วยนี่อาจเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของตลาด EV ระดับเริ่มต้น แม้ราคาประหยัดแต่เรื่องความปลอดภัย BYD ก็ไม่มองข้ามมีถุงลมนิรภัยระบบควบคุมการทรงตัวและในรุ่นสูงยังมีระบบช่วยรักษาช่องทางวิ่งอีกด้วย นี่คือรถที่สร้างมาเพื่อคนทั่วไปที่อยากเปลี่ยนไปใช้ไฟฟ้าโดยไม่ต้องจ่ายแพง BYD Seagull อาจไม่ใช่รถที่สมบูรณ์แบบ 100% แต่สิ่งที่มันให้ในราคานี้ถือว่าเปลี่ยนเกมเลยทีเดียว ทั้งดีไซน์ฟังก์ชันความคุ้มค่าและการเข้าถึงได้จริงมันคือรถที่อาจทำให้โลกหันมาใช้ไฟฟ้าได้เร็วขึ้นจริงๆ จบรีวิววันนี้หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้และอยากติดตามรีวิวตรงไปตรงมาของรถใหม่ที่น่าจับตามอง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วย ขอบคุณที่รับชม Next Gear Review แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า